ครับเดี๋ยวโทรไปถึงแล้วก็เดี๋ยวเราประสานให้เขามารับครับ
หลวงปู่ครับ พอดี ทางกู้ชีพ กู้ภัยมุกดาหารนี่ จากรับหลวงปู่เสร็จจะทำ กับข้าว ไปเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางแพทย์7 อำเภอในมุกดาหาร ว่าจะขอน้ำหลวงปู่ไว้สัก5 คันรถ จะเอากลับทุกวัน จะเอาไปทำอาหารแล้วก็ ขนมไปแจกตามโรงพยาบาลนะครับกับคนป่วยช่วงโควิดนะครับ จะขอหลวงปู่ไว้เลยครับ ช่วงเย็นพวกผมจะกลับไปจะเอากลับไปด้วย
รถ
วันละคันรถก็ได้ครับ หรือ2 คันรถก็ได้ครับเพราะว่ามัน7 อำเภอครับจะไปหมดเลยครับจะไปแจกเขาหลังจากเสร็จ ส่งหลวงตาข้าไปนาแกเสร็จพวกผมก็จะมาทำกับข้าวแจกโรงพยาบาลต่อ
แล้วมันก็ไม่เกิดแล้วมันที่ไม่ รับ
นี่ขอหลวงตาไว้ก่อนครับ
ถ้าเขา
เดี๋ยวก็จัดไปเลยเดี๋ยวก็จัดไปวันละคันรถหลอกชาวบ้านน่ะผมก็เลยเมื่อกี้ให้กู้ภัยกับตำรวจช่วยผลักดันออกไป เพราะไปหลอกชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาเข้าใจว่าของหลวงปู่เขาเลยซื้อ
ตรงนี้ไม่ขาย ก็คือเราไม่โฆษณาต่อเราไม่ห้ามเลย นี่ลูกของเราปู่หลวงตานะ ใครพอใจก็ซื้อ แต่ว่าอย่าไปเขียน อะไรที่มัน
เขียนมั่งมีสีสุขบ้านนี้อยู่แล้วรวยเนี่ยเขียนอยู่เนี่ย
ไปของ ที่ตาก็ได้ภาพมันเสีย
ครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยชาวบ้านเข้าใจว่าเป็นของหลวงปู่นะครับหนึ่ง แล้วก็บางทีเขาก็นึกว่าเป็นของลูกศิษย์ที่มาเดินติดตาม แล้วเนี่ยมีการเขียนเนี่ยบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยอยู่เย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยบางเจ้าก็ลงยันไปด้วย
ถ้าขึ้นว่าอยากจะไปบูชา ผมอยากว่าที่ เอาผ้าขาวมาให้หลวงตาเหยียบนะ
ครับ
ครับ
ผ้าขาวมาให้หลวงตาเหยียบ ผ้าขาวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ขนาดนี้ แล้วก็ตอนนี้มีประมาณ เป็น ที่มันเป็น ถ้า30คูณก็จะ30คูณ30นี่มาให้เหยียบแล้ว ถ่ายภาพพร้อมถ้าก็ไปใส่กรอบมาอย่างดีนะ
อือฮึ
ลองแล้วตา ภาพอันนี้ ขออนุญาตจากหลวงตาแล้วผมจะไปบูชา รอยอันนี้ก็รอยรองเท้าหลวงตาที่ผมไม่เหยียบให้ผมใส่กรอบมาแล้วผมจะไปบูชา อันนี้หลวงตาก็อนุโมทนาอนุญาต
อืม
ว่าเอาไปบูชาแล้ว <coughs> ไม่ใช่ว่าเอาไปกันปืนกันระเบิดนะดี ต้องระลึกถึงคุณและคำสั่งสอนที่หลวงตาบอก
ครับ
ทานศีลภาวนา อันนี้นะหลวงตาฝากไว้บอก ท่านก็ว่าเอาไปบูชาหลวงตาก็อนุโมทนา ส่วนพวกที่ได้เหยียบแล้วเอาไปเป็นมงคลไป กันผีกันช้าหรือว่าไปกันลูกระเบิดกันลูกปืนไม่ใช่ หลวงตาไม่ได้ไม่อนุญาตตรงนี้ ถ้าเป็นลักษณะนั้นถ้าหลวงตาเข้าใจถ้าออกมาลักษณะนั้นหลวงตาไม่เหยียบเลย
ครับ
อันนี้เรื่องการเหยียบผ้าหรือเคาะผ้าก็แล้วแต่ ก็เลยต่อมาก็เลยยกเลิกเพราะว่าเห็นสิ่งที่มันไม่ดีขึ้นมา การพวกที่ทำไปแล้วเหมือนอย่างที่เราตาว่านะคนที่เอามา ให้หลวงตาเห็นกับตานะ
ครับ
ภาพที่รอยรองเท้า รอยเท้าหลวงตาเหยียบให้
อืม
ก็เป็นรอยอยู่แต่ถ้าเอาไปใส่กรอบว่าจะเอาไปบูชา
ครับ
บูชาก็แสดงว่าท่านนับถือคุณ คือคำสั่งสอน ทำดีก็นึกถึงจะทำชั่วก็นึกถึง คือจะทำชั่วก็นึกถึงว่าทานศีลภาวนา ว่าถ้ามีศีลแล้วก็ไม่ทำชั่วเนาะ
ครับ
มันเป็นลักษณะนี้การให้ทานก็คือ บุญความเมตตากรุณาอนุเคราะห์สงเคราะห์มันก็ไม่ทำชั่ว มันก็ไม่ไปลักไปขโมยไปเป็นของคนอื่นเนาะ
ครับ